และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของอำเภอแก่งคอย ณ บัดนี้ครับ
ค่ากรอกใบสมัครรับเป็นตัวนะครับ เป็นน้ำไม่เอาเป็นเงินไม่เอาเป็นขวดไม่รับ รับเป็น
รวมทั้งมูลนิธิ ร่วมกตัญญูมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับที่มาร่วมพิธีปล่อยตัวในวันนี้ ต้องกราบเรียนว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกปีนะครับก็จะมีผู้คนเดินทาง กลับภูมิลำเนา เดินทางท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก ทำให้การใช้รถใช้ถนนจะมีปริมาณที่มากขึ้นกว่าปกติทุกปี และแต่ละปีที่เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เป็นหลายหมื่นกรณีที่เกิดขึ้นก็นำมาซึ่งความสูญสำคัญสองประการที่ จุดตรวจจะต้องเราก็จะเป็นผู้ที่ได้เสียสละนะครับทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ก็ถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ทางอำเภอเองก็ตระหนักในความเสียสละของพวกเราอย่างไรก็ตามถือว่า
จริงๆมันหมดเขต
ครับวันนี้ทางอำเภอแก่งคอยนะครับได้ร่วมกับทางสภ.แก่งคอยนะครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ส่วนราชการรวมทั้งภาคเอกชนรวมทั้งมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับได้ทำการเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของอำเภอแก่งคอยครับ วันนี้ก็ได้เป็นการเปิดศูนย์เพื่อ ซักซ้อมการปฏิบัติแล้วก็สร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลและก็แนวทางของจังหวัดสระบุรีโดยทางอำเภอแก่งคอยก็ตั้งเป้าหมายว่าจะไม่มีผู้ สูญเสียชีวิตจากการเดินทางในเขตของอำเภอแก่งคอยแล้วก็จะลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่แก่งคอยให้มากที่สุดนะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานของจุดตรวจไม่ว่าจะเป็น จุดตรวจหลักซึ่งมี ห้า หน่วย ห้า จุด แล้วก็จุดตรวจรองอีก สิบเอ็ด จุดนะครับรวมทั้ง สิบหก จุดก็จะทำหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการตามมาตรการ สามม สองขหนึ่งลหนึ่งยแล้วก็หนึ่งทนะครับก็จะดำเนินการให้มีประสิทธิภาพมากกว่าปีที่ผ่านๆมาครับนอกจากนั้นก็จะเน้นในเรื่องของการอำนวยความ สะดวกสบายในการเดินทางอาจจะเป็นคำแนะนำการให้เป็นจุดพักผ่อนในช่วงการเดินทางนะครับอันนี้ก็คิดว่าในปีนี้ทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะฝ่ายตำรวจฝ่ายอปพรนะครับแล้วก็พี่น้องส่วนราชการที่มาร่วมก็มีความตั้งใจที่จะทำงานให้เต็มที่ก็คิดว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนได้ดีครับในปีนี้ครับ เราจะได้ต้องไปก่อนเวลาหน่อยยังไงครับพี่รัฐมนตรีมาวันนี้ รู้ล่วงหน้าบอกใครนะเผื่ออยู่ตรงไหนยังไง